สวัสดีครับ ผมผู้ชงโยธาพิทักษ์สายตรวจภาษา รับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ วัดร่องขุ่นสร้างขึ้นด้วยแรงปณิธานที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ งานศิลปะที่งดงามแปลกตา ผสมผสานกับวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างกลมกลืน
วัดนี้เราเป็นเรื่องครีเอทีฟนะเป็นคือเรียกว่าเป็นงานศิลปะไทยร่วมสมัย ในแง่คิดต่างๆนั้นเราจึง
ครับ
นำธรรมะของพระพุทธเจ้ามา
ครับ
มาสร้าง เช่นสะพานแห่งวัฏสงสารมุ่งไปสู่พุทธภูมิ วัดเนี่ยสีขาวเนี่ยหมายถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระพุทธเจ้า
ครับ กระจกกระจกครับ
กระจกนั้นแทนด้วยพระปัญญาที่คุณของพระพุทธเจ้า
ครับ
นั่นคือความหมายของของสีขาวและกระจก
เมื่อพูดถึงส่วนยอดของปราสาท ซึ่งเป็นส่วนที่สูงที่สุดของอาคารแบบเรือนยอดทำให้นึกถึงคำคำหนึ่งที่ในปัจจุบันได้มีการนำไปใช้ในความหมายที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือคำว่าต่อยอดครับ
เอาความรู้ที่ได้ค่ะ ไปต่อยอดไปทำให้มันมีผลประโยชน์อีกเยอะๆขึ้นนะคะ
สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราทำให้มันพัฒนาเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มเติมอะไรให้มันให้มันดีขึ้นนะคะ
การเรียน เรามีความรู้อยู่ในห้องแล้วเราก็ไปต่อยอดด้วยการอ่านหนังสือเพิ่มครับ
การที่ใครทำอะไรสิ่งหนึ่งไว้ หรือว่า เราทำอะไรไว้แล้วก็มีคนอื่นเอาไปทำต่อ
คือการทำให้พัฒนาขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ
ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานคำว่าต่อที่เป็นคำกริยามีความหมายดังนี้ครับ ในปัจจุบันคำว่าต่อยอดมีความหมายที่เปลี่ยนแปลงไป หมายถึงการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เพิ่มเติมให้มากขึ้นและดีขึ้นครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทย ส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับ วันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ